น้องเอย
คะ
ทำอะไรอ่ะ
เขียนแม่สุคูณค่ะ
เขียนแม่สุดคูณอ้าวเฮียเอฟเฮียไม่ทำงานเหรอ
วันนี้หยุดพอดีเลยก็เลยมานั่งเล่นกับน้องเอยครับ
อ๋อทำไมน้องเอยอะไรนะคะ
พี่ก้อย หนูนั่งเขียนแม่สุคูณมานานแล้วค่ะ ก็เลยรู้สึกอยากทำเล็บให้สวยๆค่ะ
อยากทำเล็บให้สวยๆเหรอ
ใช่ค่ะ
พี่ก้อยซื้อของเล่นมาไว้ชิ้นหนึ่งแต่ว่ายังไม่ได้เอามาให้น้องเอยอ่ะแป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่ก้อยมาให้
เย้ โอเคค่ะ
โอเคทุกคนนี่ของเล่นสำหรับผู้หญิง
ว้า ว ว้าวเล็บ
อะไรอ่ะพี่ก้อย
มันคือชุดทำเล็บสำหรับเด็กนะคะเฮียเอฟ
แกะได้ไหมคะ
แกะได้ค่ะเฮียกับพี่ฟิล์มลงมาดูช่วยน้องเอยหน่อยดิว่ามันทำยังไงอะ
ก่อนอื่นเราต้องให้ดูเล็บ
ดูไหนดู
นั่งลงดินั่งลงอุ้ยอ่ะเฮียเอฟถ่ายให้หน่อยนะเดี๋ยวพี่ก้อยจะช่วยน้องเอยทำเล็บเพราะว่าพี่ก้อยเป็นผู้หญิงน่าจะช่วยแบบน้องเอยทำได้ดีกว่าว่าไหมเฮีย
มีกิฟต์กับที่สีทาเล็บด้วย
โอเค มา โอเคครับตอนนี้เฮียเอฟก็มารับหน้าที่ถือกล้องแทนตอนนี้ให้พี่ก้อยช่วยน้องเอยไปก่อน
เล็บ
อันนี้น่าจะเป็นสีทาเล็บใช่ไหม
สีทา แต่หนูชอบทา
ไหนลอ
โอ้ย
ลอง
ง
อันนี้คือสีทาเล็บใช่ไหมเฮ้ย
แต่สีอัน
สีมันใสๆใช่สีใส
มันเป็นสีแบบ อ่อนๆนะทุกคน ใช่ไหมไหนลองอีกเล็บนี้ลองอีกเล็บนี้อ่ะแล้วเอยทาแล้วเอยจะติดเล็บทำไมทางนั้นอะ
ก็
ๆใช่
อีกมือหนึ่งทาอีกมือหนึ่งติดเล็บ
อ่ะโอเคเสร็จละ
ว้าว
สวยไหมทุกคน
ไหนดูสิ
มันเป็นสีจืดๆนะ
โอ้ย
แต่มีกาวเพชรด้วย
มันเปลี่ยนแปลงไหมเนี่ย
ใช่
เปลี่ยนอยู่ค่ะ
โอเคทุกคนอันนี้มันจะเป็นแบบ
กาวสองหน้าเหมือนกันใช่
กาวสองหน้าชายที่สำหรับเอามาติดเล็บอันนี้คือด้านในใช่ปะ
ใช่
เฮ้ยชุบ อุ้ย
ไหนดู
เล็บใหญ่เหมือนจอบเลย
โอ้ย สวยอยู่นะ
ได้อยู่ใช่ไหม
อีกข้างหนึ่งไม่ติดนะคะ
ใช่
ได้อยู่แปลว่า
ไม่ได้
แต่ว่าไม่ได้
<laughs>
นี่กาวสองหน้ามันจะมาเป็นแผ่นๆแบบนี้นะ
นี่เออนิ้วต่อไปเร็ว
นี่พี่ก้อยก็แกะออกมา
เออนิ้วต่อไป
ต่อไปเป็นสีแดงใช่ไหมพี่ก้อย
ใช่แล้วค่ะ
ใช่ เหมือนผีกระสือยายสาย
เฮ้ย
ทุกคนดูเล็บน้องเอ๋ยตอนเนี้ยเหมือนผีปอบ
โอ้ยสวยอยู่นะเนี่ย
อุ้ย โอเคเล็บต่อไปกันเลย โอ้ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่ทุกคน
อันนี้มันเป็นกาวสองหน้าใช่ไหมพี่ก้อย
ใช่
ใช่ค่ะแล้วสมมติว่าเราติดไปแล้วใช่ปะนี่แล้วก็จะติดนี้อะไรแบบเป็นอะไรที่แบบกิ๊บเก๋
โอ้ง่ายมากๆเลยนะครับน้องๆ
ใช่สำหรับแบบ
เด็กๆ
เด็กๆนี่
โอ
ถ้าจะลอกออกก็ลอกได้
้
ใช่ถ้าจะลอกออกก็ลอกได้แต่ว่าน้องเอ๋ยอยากใกล้เปิดเทอมแล้ว
เราก็ต้องเอาออกมา
ใช่เดี๋ยวน้องเอ๋ยก็ต้องเอาออกก็คือไม่สามารถติดไปโรงเรียนได้เราต้องเคารพกฎของโรงเรียน โอเคค่ะทุกคนดูน้องเอ๋ยโชว์หน่อยอุ้ย
โหสุดยอด
เสร็จแล้วเหมือนอะไรนะ
ปังปุริเย่
เหมือนไอ้เนี่ยดูหน้าเอ๋ยทำมืออย่างงี้เอ๋ยทำมืออย่างงี้ถ่ายหน้าด้วยนี่
โอ
เหมือนไหม
้ย
กระสือยายสาย
ใช่
<laughs> เหมือนกระสือยายสายมากเลย อุ้ย
อุ้ยเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วรีวิวเลยค่ะน้องเอยน้องเอยทำมืออย่างนี้นี่ว้าวทำอย่างนี้ค่ะ
นี่
เหมือนเลยพี่ปอบ
ผีปอบ
แต่ตลับไม่รู้
ปอบ เดี๋ยวนี้พี่ก้อยจะลองดูนี้ก่อนนะทุกคนว่ามันคืออะไร เดี๋ยวพี่ก้อยต้องลองดูก่อนนะว่ามันคืออะไรทุกคนอย่างแรกก็คือลอง
ลองทาปาก
ปึ๊บอ๋อ
คืออะไรพี่ก้อย
ไม่รู้อ่ะ
อ๋อ
หนูว่านั่นที่ทา
พี่ก้อยว่าน่าจะ
ลิปสติก หนูว่าเป็นลิปสติก
ไหนลองทาเอ่ย
ใช่ลิปสติกเหรอ
ใช่ค่ะ
ลองทา
ไหนลองดูนี่ทา
เอ้ยมันคือลิปสติกจริงๆด้วย
ใช่ไหมอ่ะ นี่มีลิปสติกด้วย
ลองสีเหลืองดิลองนี่สีเหลืองนะสีเหลืองจะเป็นสีอะไร
ก็สิ
โอเคสีเหลืองจะเป็นสีอะไร
ก็น่าจะเป็นลิปปกติ
ก็น่าจะเป็นลิปปกติแบบลิปมันอะไรอย่างงี้ไหม
ลองสีแดงไหมพี่ก้อย
ลิปขี้ผึ้งไหม
พี่ก้อยสีแดงๆอ่ะ
สีเหลืองๆก่อนมันจะได้แบบเหมือนเอยกินอึมาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
โอ้เลอะ
ค่ะ
มันไม่ค่อยเป็นสีอะพี่ก้อย
แต่ว่ามันก็แค่จะมันๆนะ อ่ะทาสีอะไรอีก มาลองทาเร็วๆต้องทาให้ครบทุกสีเร็ว เฮ้ยมาเร็วๆ
ไม่เอา
ทำไมอ่ะ โอเคเดี๋ยวให้น้องเอยไปล้างหน้าก่อนนะทุกคนก็คลิปรีวิวอะไรนะ
เล็บปลอม
เล็บ ปลอมสำหรับเด็กอ้วนกะเขามีกิฟแถมมาให้ด้วยนะเนี่ยมาไหนลองติดกิฟดิ
มีกิฟด้วยเหรอไหน
ลอง
นี่
ติดดิ
ติดกิฟดิเฮ้ยชุบ
สาม
นี
นี่
มีกิฟด้วย
่ พร้อมกับนี่อีกอันนึงเร็วอย่ามาใกล้ๆค่ะ ชุบ นี่
อุ้ยโลนอะ
เอยรีวิวลิปสติกรีวิวเล็บแล้วก็รีวิวกิฟหน่อยดิทำไงลิปสติกก็ต้องทำปาก
ผีปอบ
<laughs> เหมือนไหม
เหมือน
เหมือนอะไร
เหมือนผีปอบ
โอเคไม่เหมือนผีปอบหรอกเนาะสวยจะตายใช่ไหมสวยไหมเอ่ย
สวยค่ะ
ชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
ชอบโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้พี่ก้อยแล้วก็น้องเอ๋ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะฝากเพื่อนๆกด
ไลค์กดแชร์กด Subscribe
ให้ช่อง เฮียเอฟ Channel ด้วยนะคะสำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายโชว์เล็บโชว์เล็บโชว์เล็บเอยโชว์เล็บนี่โชว์เล็บหน่อยค่ะ โอ้โห
เออเป็นผีปอบ
เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราได้ แค่กดตรงลูกศรข้างล่างนี้เลยนะครับ